บ้างครับบ้านนี้เป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดโอเคเลย ยอด
ได้ปลาไหมล่ะ
มีเป้านั่งเรือไปด้วยนะ
โอเคโอเค โอ้โห เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์นะครับ
ลงปลา
น้ำท่วมเป็นไงบ้างครับบ้านหลังนี้
ปลาเยอะครับ นี่เอาเรือไป ล่าปลามานี่เทียบเลยปลา
โอ้
ต้มแล้วเนี่ย
ต้มยัง
แซ่บแห้ง
มือเปียกเปียกเปียก
เดี๋ยวไปกินปลา
เข้ามาเข้ามาเปียกเปียก
ดู นี่นะครับ
เดี๋ยวลงเรือไปด้วยกันเดี๋ยวขับให้
ไปไหนอะ
โอ้ขับเรือวิ่งรอบค่ายเนี่ย
โอเคโอเคเมื่อกี้เห็นไปโน่นอยู่
เห็นไหม กล้องแล้วใครมาเยอะแยะเต็มไปหมด
อันนี้